ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับเด็กๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้เรือนยี่หวาฟาร์มนะครับ บ้านเรือนยี่หวาของเราก็มีสัตว์เลี้ยงมาแนะนำนะครับ ก็คือเจ้านกหงส์หยกนั่นเอง เมื่อตอนต้นนะครับ เราจะเห็นคำศัพท์ นะครับ การเขียนสะกดคำเรื่องคำว่านกหงส์หยกนะครับ เขียนได้แบบเดียวเนอะ ก็คือหงส์นะครับ ใช้สอเสือทันตคาตนะครับ หงส์หยก ส่วนคำอื่นนะครับ ถือว่าเขียนผิดนะครับ เด็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้คำศัพท์ภาษาไทยกับ สัตว์เลี้ยงที่เรือนยี่หวาด้วยนะครับ เออ นกหงส์หยกนะครับ ก็เป็น สัตว์เลี้ยงแสนรักแสนสวยเนอะ อ่า บางคนบอกว่านกหงส์หยกชอบส่องกระจกนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามความจริงซิ นกหงส์หยกชอบส่องกระจกจริงไหมนะครับ จริงๆนกหงส์หยกนะไม่ได้ชอบส่องกระจกนะครับ อ่า เด็กๆ เพราะว่าแต่นกหงส์หยกนั้นเป็นสัตว์สังคม จึงควรเลี้ยงคู่กันหรือเลี้ยงเป็นฝูงหลายๆตัวนะครับ หมายว่าเขาจะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บคุยกันนะครับ อย่างเช่นครอบครัวจุ๊บจิ๊บของเรือนยี่หวาเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดสามคู่นะครับ อ้าว แล้ววันนี้เราจะพาไปชมน้องที่เพิ่ง ออกจากไข่มาใหม่ๆนะครับ อ่า เป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวจุ๊บจิ๊บนั่นเอง เพราะฉะนั้นนกหงส์หยกไม่ได้ชอบส่องกระจกเนาะ แต่ชอบอยู่รวมกัน การเห็นภาพในกระจกหมายว่าเขาเหมือนอยู่กับเพื่อนนั่นเองนะครับ อ่า ดังนั้นน้องๆที่คิดจะเลี้ยงนกหงส์หยกก็ต้องเลี้ยงมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปเนอะ เพื่อเป็นเพื่อนกันนะครับ นี่เรามาดู จุ๊บจิ๊บน้อยนะครับ ในรังนะครับ วันนี้ เพิ่ง ออกมา สองตัวนะครับผม อ่า คุณแม่ของเขาสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ อ่า นี่กำลังหิวเลย คุณแม่เข้าไปในรังนะครับ นี่ตัวใหญ่อ้วนด้วยนะครับ แล้ว อีกไม่นานนะครับ ขนของเขาก็จะขึ้นเต็มตัว พร้อมจะโบยบินออกเป็น นกหงส์หยกรุ่นใหม่นะครับ ประจำบ้านเรือนยี่หวา อ่า นะครับ ก็ฝากน้องๆนะครับ สำหรับคนที่รักสัตว์นะครับ เลี้ยงสัตว์ ต้องดูแลสัตว์และศึกษา วิธีการเลี้ยงนะครับ ให้ถูกต้องอย่าไปทรมานสัตว์นะครับ วันนี้ก็นำภาพสวยๆนะครับ มาฝากจาก ฟาร์มเรือนยี่หวาฟาร์มนะครับ หรือบ้านเรือนยี่หวานะครับ แล้ววันหลังมีสัตว์อะไร แปลกๆ ก็จะเอามาแนะนำกันอีกนะครับ พร้อมความรู้ด้านภาษาไทยให้กับเด็กๆนะครับ สวัสดีครับ